นะครับประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับและก็อีกหลายบทบาทนะครับทั้งเรื่องของการศึกษาด้วยครับตำรวจน้ำดีครับช่วยเหลือสังคมครับและก็ที่สำคัญครับส่งตลอดครับ อ้าวแข้งขวานำเอาโอ้ยโดนฮุกซ้ายก้นเตี้ยเลยนะครับชูเจริญครับ
โอ้ ย โอ้แต่ว่าซ้ายของตะวันฉายนี้ แรงหนักจริงๆครับไม่สนครับบังให้อยู่เก็บให้ได้ครับวิศบอง
เอาละครับแข้งซ้ายสวยนะครับชูเจริญครับเจอซ้ายโต้มาครับ เอาเตะขวาไปครับเอาหมัด 1-2 ครับแม่ความ ไม่มีครับตอนนี้เอาเตะซ้ายมาเจอขวาโต้ครับ ซ้ายมาขวาคืนครับมาสิแลกกันเลยครับเอาแข้งซ้ายของตะวันฉายครับชูเจริญเกี่ยวแล้วแข้งขวาคืน
เอา เดินอีกเดินให้เร็วโอ้โหวืดอีกแล้วโอ้โหถ้าพอก้านคอนี่รับเลยนะครับโอ้โห
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า พี่กบทรงสิทธิ์มาไหมครับมาครับแต่ว่าต้องระวังกำปั้นของตะวันฉายนะครับโอ้โหนักมวยคนนี้เด่นทุกลูกครับ และวันนี้เวทสบายสบายด้วยครับ140กว่าๆไม่ต้องลดสบายสบายคุณสมิงขาว
เอาเดินอีก โอ้โหนี่ ต้องตีอย่างเดียวแล้วนะครับอย่างอื่นไม่เกี่ยวแล้วต้องลุยให้ได้ต้องลุยให้อยู่ อ้าวมีเฮแล้วเริ่มมีเฮแล้ว
อ้าว
เฮได้ไหมเฮได้ไหมเฮได้ไหม
อ้าว อ้าว
ครับชูเจริญครับครั้งที่แล้วก็เจอแสงมณีหลอกเตะร่อนเลยนะครับโอ้โหดูครับแข้งซ้ายเอียงทีเดียวครับเอาเตะขวาไปครับชูเจริญครับหัวใจนะยังสู้อยู่นะครับ
ครับ
ร่างกายก็ยังไหวแหละครับมาครับซ้ายมาขวาโต้ครับแต่ว่าต้องหาจุดเปลี่ยนเกมครับนี่ครับหมัด1 2 3ครับ แข้งซ้ายมาครับชูเจริญขยับเข้าหา
อ้าว
แม่ฮุกซ้ายขวาไม่โดนครับเฉียวไป
ลุ้น โอ้ ผัดลมหายใจนี่รู้ครับคุณสมิงขาวครับ
เอา
ใครหอบหนักหอบเบา ดูครับโอ้โหต้องยอมรับวันนี้ว่าเหนือชั้นจริงๆครับทางด้านของตะวันฉาย
นี่นะครับนักมวยที่ดูอยู่โอ้โห
ไปคุณนก
เป็นคู่เอกของการถ่ายทอดสดในช่วงสุด